ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มากันแบบหน้าสดนะคะ และทุกคนก็น่าจะเห็นรูปปกกันแล้วนะคะ ว่าวันนี้ปาล์มจะมาทำอะไรก็คือการรีวิวรองพื้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ปาล์มอะยังไม่รู้ว่าจะรีวิวรองพื้นอะไรระหว่าง2ตัวนี้ดี แต่ทุกคนที่ดูคลิปก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าปาล์มรีวิวอะไรเพราะว่ามันก็ขึ้นรูปปกใช่ไหมล่ะ คือที่ลังเลอ่ะมันมีอยู่2ตัว ตัวแรกเนี่ยเป็น L'Oreal True Match ที่เพิ่มไฮยาเข้ามานะคะ ตัวนี้น้องในYouTube ขอมา เราก็เลยสอยมานะคะ แล้วก็ใช้ไปอาทิตย์หนึ่งเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟัง กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น The Face Shop ยังวาดำที่เป็นน้องญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์ ก็แบบเอ๊ะอะยังไงจะรีวิวอะไรเพราะว่าดีทั้งคู่นะคะ แต่วันนี้เลือกใช้เป็น cushion ของน้องญาญ่าก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ no sponsor ซึ่งปกติดิฉันช่อง Parm Pamalee8 ก็ไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วนะคะ แกก็ไม่ต้องพูดนะคะ ก็คือว่า no sponsor ซื้อเองจาก The Face Shop นะคะ สาขาเซ็นทรัลพระราม 9 นั่นเองนะคะ ก็กล่องเกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะคะ คือด้านในเนี่ยมันสวยมากอะทุกคนสวยแบบว้าวซ่าสุดตลับคือพระพันปีหลวงหรือเปล่าคือดีมาก ตลับนี่ยืนหนึ่งนะคะ คือปาล์มก็ ตลับหนึ่งอ่ะเขาจะมี 20 กรัมใช่ไหม refill ก็ 20 กรัม 2 อันรวมกันเป็น 40 กรัม คุ้มมากเลยนะคะ 990 บาทนะคะปาล์มว่าคือมันแบบ palette ก็คือแบบตัว cushion อะค่ะ ก็สวยมากนะคะ แล้วก็เนื้อก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะ เบอร์ที่ปาล์มใช้คือเบอร์ 23 นะคะ ชอบที่เขามี SPF ให้ด้วยคือ 50 บวกนะ แล้วก็ PA อีก 3 บวก ฉะนั้นใครที่ขี้เกียจลงกันแดดก็คือสามารถใช้น้องคนนี้เดี่ยวๆได้ แต่ว่าในส่วนของเรานั้น เรามักบอกกันอยู่เสมอว่า Thailand อากาศแดน Thailand ของเรานั้น มันร้อนระอุมาก แดดมันแผดเผามากเมื่อกี้ ออกไปซื้อข้าวแป๊บเดียวคือแบบกูจะไหม้หรือเปล่า คือกลับมาอยู่กรุงเทพก็จะแบบโอ้ไม่ชินกับอากาศร้อนแบบนี้เลย คือที่ระยองอะอยู่ในบ้านมันอากาศเย็นกว่าอีกนะคะอ่ะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาลองให้ดูกันที่หน้ากันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย คือเขาน่าจะมี 3 สีนะ 21 23 และ 25 คาดว่านะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ก็ไปสามารถสอบถามได้ที่ PA คือตลับมันดูฮองเฮาดูพระพันปีหลวงมากนะคะ เขาให้ คือเปิดออกมาเราเจอกับตลับ cushion เนาะ แล้วก็แบบว่ากระจกซึ่งกระจกใหญ่มาก ด้วยความที่ตลับเขาใหญ่นะคะ และพับใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใหญ่มาก คือแปะทีเดียวก็คือ เลย คือชอบมาก คือพับนุ่มมาก ปาล์มไม่เคยเจอพับ cushion แบรนด์ไหนที่นุ่มขนาดนี้มาก่อน อาจจะเป็นเพราะว่าปาล์มใช้ cushion แบบแบรนด์ถูกๆก็ได้นะคะ ก็อันนี้คือแพงสุด cushion ที่แพงสุดที่เย่าที่เคยซื้อคือโซซูนะคะ ก็ 2,000 กว่าบาท แต่ว่าช่วงนั้นนานแล้วสมัยมีเงินนะ สมัยนี้ไม่ค่อยมีเงิน ก็คือแบบว่าอันเนี้ยเป็น palette เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไง พับ cushion ที่แบบนุ่มมากจริงๆแบบแล้วก็ใหญ่สะใจมากนะคะ ใครที่เหมือนรู้สึกแบบหน้าหนูใหญ่หนูใช้พับ cushion ไม่ค่อยได้เลยพี่ อันเนี้ย เนี่ยใหญ่มากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะให้ดูสีก่อนเนาะด้านในมันจะแบบนี้นะคะมีสแกนเขาเรียกว่าสแกนว่ะมีปั๊มอะไรไงเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เนื้อจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นสี ที่เป็นโทนเหลืองแต่มันมีความอมชมพูนิดนึงอ่ะเดี๋ยวปาดให้ดู เนี่ยนะคะสีจะเป็นประมาณนี้ซึ่งพอเกลี่ยกับหน้าปาล์มอ่ะมันจะพอดีนะแต่ก็จะแอบขาวนิดนึงแต่จริงๆอ่ะปาล์มใช้ได้สำหรับเบอร์23ยังปาล์มยังรู้สึกว่า23เนี่ยมันแบบว่าระหว่างวันมันทำให้ผิวปาล์มดู drop ไปนิดนึงถ้า21น่าจะพอดีเลยเงี้ยแต่ก็กลัวว่าช่วงที่21มันยังไม่เซ็ตตัวมันจะขาววอกเกินไปนะคะก็เลยเลือกเป็น23แทนนะ อ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะให้ดูหน้าจริงๆนะคอนแทคเลนส์ในวันนี้เป็นของ Sweetie Plus นะคะขวัญอุษานะคะมินิขวัญอุษาสี grey นั่นเองสวยเนาะสวยมากเลยเดี๋ยวปามว่ามันจะไปสอยมาอีกนะคะอ่ะหน้าปามจะเป็นพื้นผิวแบบที่มีกระตรงนี้น่าจะเห็นชัดอยู่แล้วก็ริ้วรอยใต้ตารวมถึงรอยคล้ำนะคะแล้วก็ช่วงสิวแล้วก็อันนี้ก็สิวใหม่ที่เกิดอันนี้น่าจะเป็นสิวที่เหมือนแบบ มันเป็นมลพิษอะคือมันรู้สึกว่ามลพิษที่กรุงเทพหนักกว่าระยองอีกอะเพราะว่าปามอยู่แต่บ้านอะเนาะอันนี้มันก็เลยเหมือนเป็นสิวเกิดขึ้นนะคะ คือมาลงที่หน้าก็จะปั๊มหนึ่งเลยปึ๊ช แล้วมันก็จะออกมาเยอะมากนะคะแต่เนื่องจากว่าหน้าเราใหญ่เราปั๊มเยอะได้นะคะอ่ะลงที่หน้าเลยเห็นปะ เนี่ยแล้วกลิ่นอะหอมสมุนไพรมากหอมแบบอารมณ์แบบโสมอะไรอย่างเงี้ยหอมสมุนไพรมากนะคะ บางเบาค่ะแล้วก็ปกปิดแบบน้อยจนถึงปานกลางอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย ปั๊มหนึ่งปั๊มได้ครึ่งหน้าเองเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าปั๊มหน้าใหญ่ใจกระพริบนิดนึงนะคะ สีมันจะออกมีความชมพูเล็กน้อยอะแต่ว่าปาล์มเป็น undertone neutral นะคะมันก็เลยใช้ได้ทั้งผิวที่เป็นเหลืองและเป็นชมพูแต่จริงๆอะปาล์มชอบความชมพูมากกว่าเพราะเหลืองบางทีเหมือนแบบมันทำให้ปาล์มหน้าหมองหน้า drop ไปเลยนะคะอ่ะนี่คือครึ่งหน้าแบบที่ลง layer เดียว1ปั๊มนะคะสังเกตว่าผิวสวยมากแล้วก็ปั๊มมันใหญ่ใช่ป่ะมันปั๊บปั๊บปั๊บไปทั่วหน้าได้นะคะปกปิดไม่ค่อยได้เลยนะคะก็คืออาจจะมีแบบรอยแดงที่หายไปบ้างแต่ในส่วนของรูขุมขนหรือว่าริ้วรอยรวมถึงใต้ตาเนี่ยมันก็ยังแบบไม่สนิทซะทีเดียวรวมถึงสิวตรงนี้ด้วยก็ยังจะเห็นอยู่นิดนึงรอยแดงนะคะอ่ะ แล้วก็ปั๊มอีกปั๊มหนึ่งลงทั่วหน้าไปเลยดีกว่าเนาะลงทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้ปั๊มใช้2ปั๊มแล้วนะคะ ค่อยๆตบหรือว่าจะตบแรงๆแบบปั๊มก็ได้ นะคะกลิ่นคือดีสบายจมูก soothing จมูกมากคือมันหอมสมุนไพรมากเหมือนแบบเราได้รับการบำรุงไปด้วยแต่ปั๊มคิดว่าตัว The Face Shop เนี่ยเขาก็น่าจะใส่สารบำรุงอะไรลงไปด้วยเพื่อให้แบบมันทั้งแบบเฮ้ย เป็นเมคอัพได้ด้วยแล้วก็เป็น skincare ได้ด้วยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะเมคอัพมันก็คือเมคอัพต่อให้ใส่สารบำรุงอะไรลงมามันก็จะลดทอนลงไปอยู่ดีนะคะฉะนั้นเราก็ต้องบำรุงเพิ่มเติมอยู่แล้วเนาะ เนี่ยปามใช้ไปประมาณคือใช้สลับกับไอตัว L'Oreal True Match นะคะ คือเหมือนแบบวันนี้วันจันทร์ใช้ True Match วันอังคารใช้ The Face Shop อะไรเงี้ยสลับสลับกันไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ แล้วมันแบบปามชอบทั้งคู่เลยอ่ะ มันคือเนื่องจากว่าปามเป็นคนหน้าแห้ง มันก็เลยเหมือนแบบชอบทั้งคู่รักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ก็จะได้หน้าที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าธรรมชาติ ไร้การปกปิด คือเหมือนแบบ ใครเป็นคนแบบรอยสิวเยอะๆปามว่าตัวนี้ไม่ผ่านนะ จะต้องเหมือน มีการ ลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติมอะไรเงี้ย ในส่วนของรูขุมขนเนี่ย เห็นปะรูขุมขนปาล์มอะถึงแม้จะไม่เยอะนะรูขุมขนปาล์มแต่ก็มี มันก็ไม่ได้ปกปิดรูขุมขน มันเน้นเหมือนมันงานแบบ ผิวอะงานผิวแบบน้องยาย่ายิปปตาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะนะคะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งใบหน้า สังเกตว่าเฮ้ยมันจะเป็นผิวมาก ผิวแบบสวยมาก ซึ่งมันเหมาะสำหรับคนที่หน้าแห้งแบบเรามาก แบบมันไม่ matte อะฉันปามชอบนะคะ ถ้า matte เกินไปบางทีแบบปามก็จะไม่ลงแป้งอะเนาะ แต่อันเนี้ยก็คือแบบผิวสวยมาก เล่นแสงมาก แล้วแบบว่าสบายผิวมาก ให้การปกปิดระดับอยู่ที่น้อยมากจนถึงกลางแบบกลางกลางคุณภาพต่ำๆไม่ได้แบบที่มันเป็น medium จริงๆอะนะคะ ก็ปกปิดได้พอได้พอได้อะแต่ว่าก็ไม่ได้ได้มากอะนะ ก็เดี๋ยวปามไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคนี้นะคะ เป็นลุคแบบว่าเบ๊วๆใสๆลดอายุไม่ได้ถ่ายเอา how to ไว้นะ แบบแต่งรีบๆนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเจ้าตัว cushion นะคะยางวดำนะคะของ The Face Shop cushion น้องยาย่าเรียกง่ายๆเลยเพราะว่าน้องยาย่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพูดถึง packaging ก่อนก็แล้วกันนะคะ packaging สวยมากโคตรสวยโคตรแบบพระพันปีหลวงฮองเฮาเสด็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือสวยมาก packaging สวย แต่ไม่หนักเลย มีความเบามากพกสบายมาก แต่มันอาจจะแบบไซส์ใหญ่ไปนิดนึงแต่สำหรับตัวปาไม่มีปัญหาในการพกพานะคะ เพราะมันเบามากนะคะ แล้วก็ตัวกล่องสีม่วงเขาก็สวยนะคะ แถมมี refill ให้อีกก็ถือว่าคุ้มนะคะ รวมกันเป็น 40 ml ถือว่าคุ้มนะคะ พัฟที่ให้มาก็คือใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากๆนะคะ คือลงทั่วหน้าได้แป๊บเดียวคือแบบทั่วหน้าแล้วนะคะ ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับ ตัวผลิตภัณฑ์ภายนอก packaging และตัว cushion นะคะ มาถึงเนื้อกันบ้างนะคะ เนื้อเนี่ยปามใช้เบอร์ 23 มันจะออกเป็นโทนแบบเป็นโทนเหลืองแหละ แต่จะติดความชมพู ซึ่งมันจะเป็น neutral ในความแบบติ่งชมพูหน่อย ซึ่งตัวปาล์มใช้ได้ เนื่องจากว่าปาล์มเป็นผิว undertone neutral นะคะ ก็จะเป็นความแบบอมชมพูหรือว่าอมเหลืองเนี่ยปาล์มใช้ได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ อย่างที่เห็นนะคะว่ามันจะปกปิดในลักษณะคือน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากๆ อันนี้ไม่ได้เพิ่มคอนซีลเลอร์ด้วยนะ แต่เนื่องจากว่าผิวปาล์มมันไม่ได้มี ร่องรอยหรืออะไรที่ให้ต้องปกปิดเยอะ ฉะนั้นมันก็ถือว่าผ่านสำหรับผิวปาล์มนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ผิวที่มีรอยสิว ริ้วรอยหนักกว่าปาล์ม รอยกระรอยฝ้าใหญ่ๆหนาๆ พูดเลยว่าตัวนี้เอาไม่อยู่ บิวเพิ่มอาจจะได้ แต่มันก็ยังให้ความบางเบาที่ไม่ได้ให้การปกปิด คือตัวของน้องเขาไม่ได้โปรโมทในความแบบปกปิด แต่จะเป็นงานผิวนะคะ ฉะนั้นใครที่ชอบงานผิวๆก็ควรจะโดนเลย เพราะว่าตัวนี้งานผิวมาก งานผิวสวยมากนะคะ อย่างเซตแป้งเบาๆ มันยังรู้สึกว่า มันเบาอ่ะ มันเบาแล้วมันเป็นผิวที่สวยมากนะคะ คือใครที่ผิวแห้งแบบปาล์มแนะนำเลย เพราะว่ามันดีสำหรับผิวแห้ง เพราะว่าผิวแห้งเนี่ยไม่คราบไม่เยิ้มไม่แตกไม่ลอกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคนผิวแห้งเนี่ยไปใช้อะไรที่มันแมตต์มากๆ มันจะมีคราบหรือว่าแตกหรือลอก แต่อันเนี้ยไม่มีเลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดทนไปตลอดทั้งวัน ถามว่ามันมีอาการ drop ไหมพี่ปาล์ม มีค่ะ ปาล์มก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ขาวผ่องสักเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่มันจะมี undertone ชมพูนะคะ พอแบบมัน drop ลงมาสำหรับตัวปาล์มมันจะไม่ได้เทา แต่คนอื่นที่เป็นผิวที่เหลืองกว่าปาล์มเนี่ยอาจจะมีความเทาได้นะคะ ฉันก็คือตัวนี้มีการ drop ค่ะ แต่ drop แล้วไม่น่าเกลียด เพราะว่าปาล์มลองถามน้องที่บริษัทแล้วว่าผิวหน้าพี่มัน drop ลงอะมันเป็นยังไงบ้าง มันโอเคหรือเปล่า น้องก็บอกว่าพี่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ คือแต่ว่าตัวปาล์มเนื่องจากว่าขาวกว่าใบหน้านะคะ ตัวปาล์มเนี่ยขาวค่อนข้างที่จะขาว ชั้นหน้ามันก็จะดูเข้มกว่าผิว แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าตัวปาล์มนะคะ ตัวขาวมากนะคะ ถ้าพูดถึงคนหน้ามัน เอาจริงๆ ถ้าคนหน้ามันอยากใช้อะ มันก็ควรจะมี primer เพิ่มเติม หรือว่าแป้งผสมรองพื้นด้วยนะคะ แต่พูดตรงๆว่าหน้ามันอย่าหวังใจกับการที่มันจะต้องอยู่ติดทน คุมมันกันน้ำกันเหงื่อ ถ้าคุณเลือกใช้ตัวนี้คุณอย่าหวังในด้านนั้น เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์นะคะสำหรับคนหน้ามัน แต่ถ้าคนหน้าแห้งก็ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนหน้าแห้งเหมือนกัน ฉะนั้นมันผิวสวยค่ะ ปกปิดก็อยู่ลักษณะที่ดี แต่ถ้าคนหน้าแห้งแล้วยังเป็นสิว มีความต้องการปกปิดก็คือต้องเพิ่มคอนซีลเลอร์นะ แล้วถ้าแบบว่า แต่ว่าถ้าเกิดผิวแบบปกติไม่มีอะไรเหมือนปาล์มก็ใช้ได้เลยนะคะ ติดทนไหม คือตั้งแต่ปาล์มใช้ก็ 11 โมงจนถึงแบบ 4 ทุ่มกว่าๆ 5 ทุ่มกลับมาบ้านเงี้ย มันก็ติดทนนะ ติดหน้า แล้วคือถามว่ามัน drop ก็คือมันก็ drop เนาะ แต่ว่ามันยังอยู่ มีความรู้สึกว่าผิวมันติดหน้าดี แต่คุณต้องใช้ควบคู่กับแป้งที่มันเหมือนช่วยเซตรองพื้นได้ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะ ปาล์มใช้เป็นแป้ง Q Press Pore Blurring กับแป้ง Mac Candy นะคะ 2 ตัวนี้จะทำให้ผิวปาล์มสำหรับคนผิวแห้งอ่ะ มันยิ่งติดทนเข้าไปใหญ่ อันนี้ก็คือต้องประกอบกับแป้งที่คุณใช้ด้วยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ พอตัว cushion มันดีอยู่แล้วสำหรับเป็นงานผิว พอมีแป้งที่มันเหมือนแบบเข้าไปเซตอีก มันก็จะยิ่งเหมือนแบบอยู่ติดทนนานเข้าไปอีกนะ มันก็จะใช้ชีวิตมากกว่า 8 ชั่วโมงได้เลยนะคะ คือถ้าแบบใครลังเลว่าควรจะซื้อไหมอะไรยังไง ก็สำหรับตัวปาล์มก็แนะนำว่าซื้อเถอะ เพราะว่า packaging ก็คือสิงเราไปแล้วในแบบก้าวขาข้างหนึ่งไปแล้วเหลือขาข้างหนึ่ง แต่ถ้าใครแบบในช็อปมันแพงว่ะ ก็สามารถซื้อได้ที่แบบ ร้านใน IG Facebook ใน Shopee Lazada ก็น่าจะมีอะไรเงี้ยแต่ว่าปั๊มก็แนะนำเฮ้ยเข้าช็อปดีกว่าเพราะยังไงเดี๋ยว BA เขาอาจจะแนะนำอะไรให้เรามากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ก็คลิปนี้ no sponsor นะคะ มาแบบพูดให้ฟังสำหรับคนที่สนใจเจ้าตัว cushion น้องญาญ่ายังวาดำตัวนี้ที่บางคนอาจจะยังลังเลเหมือนปาล์มแบบจะซื้อดีไม่ซื้อดีเห็นคนนู้นรีวิวคนนั้นรีวิวเป็นยังไงบ้างว่าเขาสปอนเซอร์หรือเปล่าอะไรยังไงก็แต่คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ฉะนั้นก็เราก็จะพูดกันตรงๆนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วยยิ่งดีแล้วก็อย่าลืมตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นๆค่ะรีวิวจ้า by Pamalee8 Twitter หรือว่า IG @Pamalee8 ด้วยเช่นกันเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย